ใครกำลังมองหาเก้าอี้ gaming ที่นั่งสบาย แถมยังทนทานมาพร้อมดีไซน์เท่ๆ วันนี้น้ำมีอีกหนึ่งตัวเลือกเด็ดๆมาแนะนำ นี่เลย Neolution Esport Gaming Chair รุ่น BlackPearl เก้าอี้ตัวนี้น้ำบอกเลยว่านั่งสบายจนน้ำไม่อยากจะลุกเลย หลายคนเวลานั่งเล่นเกมนานๆ หรือทำงานนานๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปวดหลัง ซึ่งน้ำเองก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน บอกเลยว่าทรมานสุดๆ น้ำบอกเลยว่าเก้าอี้รุ่นนี้เขาออกแบบมาเพื่อเอาใจสายเกมเมอร์โดยเฉพาะ โครงสร้างของเขาวัสดุเป็นเหล็กแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้สูงสุด 120-150 กิโลกรัมเลย เบาะเขาทำมาจาก memory foam ผสม original foam นั่งและนุ่ม แน่นไม่ยวบง่าย หุ้มด้วยหนัง PVC คุณภาพสูง ดูแลรักษาง่าย แถมยังมีหมอนรองคอ และหมอนรองหลังหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ น้ำบอกเลยว่านุ่มมากๆ ช่วยลดอาการเมื่อยได้เยอะเลย ที่น้ำชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาสามารถปรับเอนนอนได้ถึง 180 องศา จะนั่งเล่นหรือจะนอนพักก็สบายสุดๆเลย และที่สำคัญเขาสามารถปรับความสูงขึ้นลงได้ 7-10 เซน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้แบบสบายๆเลย ที่พักแขนของเขาสามารถปรับขึ้นลงได้ และยังสามารถปรับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ด้วย ล้อวัสดุเป็นเหล็กมาพร้อมโช้คคลัส3ถ้าใครกำลังมองหาเก้าอี้ gaming คุ้มค่านั่งสบาย ดีไซน์สวยน้ำว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์สุดๆ สินค้าของเราให้การรับประกันโช้ค 1 ปีเต็มๆเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเก้าอี้ gaming ตัวนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกน้ำกันหน่อยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้ำกันด้วยนะ บ๊ายบาย